อื้อหือตุ๊กกี้ลุคนี้ท่อนล่างทำกำเดาพุ่งใบเฟิร์นยังอดใจไม่ไหว อีกหนึ่งนักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านหรือตุ๊กกี้ สุดารัตน์บุตรพรหมเราจะเห็นผลงานของเธอบ่อยครั้งและจะเห็นความเคลื่อนไหวของเธอบ่อยครั้งผ่านโซเชียลอย่างล่าสุดวันนี้ สามสิบ มิถุนายน สาวตุ๊กกี้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวทักคีหกสิบหกเผยลุคสวยๆมาพร้อมความเซ็กซี่ชุดสีขาว พร้อมแคปชั่นระบุว่าความเหนียงที่แท้ทรูความหมูนี่ของจริงภูเก็ตฝนักหนักใครปักตะไคร้พูดติดกรอรัก บอกเลยค่ะว่าภาพเซตนี้คนบันเทิง และแฟนคลับต่างกดไลค์คอมเมนต์ชมสนั่นโซเชียลแม้กระทั่งใบเฟิร์นพิมชนกยังคอมเมนต์ตกหลุมรักรัวๆเลยทีเดียว